วันนี้นะคะพามาเที่ยววิหารเซียนนะคะที่เมืองพัทยา ตอนที่เดินเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นนี่เลยค่ะ องค์แปดเซียนขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีท่านบ่งซูและโผงเฮียงนะคะ พระโพธิสัตว์อยู่สองข้าง เดี๋ยวเรามากราบไหว้ ขอพรท่านไปด้วยกันนะคะ ถัดมานะคะเราก็ นี่เลยค่ะ มีพระสังกัจจายน์ และมีเจ้ามังกรนะคะที่ รัชกาลที่เก้าของเราได้โปรดเกล้า พระราชทานฤกษ์สร้าง และมีปรมาจารย์ต่างๆอยู่โดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราถัดมานะคะ เราก็จะเจอ ท่านนี้นะคะ คือท่านผู้ก่อตั้งวิหารเซียน คือพระอา เอ่อ คืออาจารย์สง่านะคะ อาจารย์สง่า กุลกอบเกียรตินะคะ หรือบางท่านจะเรียกว่า เซียนสง่านะคะ ตอนนี้ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านได้ก่อสร้างวิหารเซียนนี้นะคะ จัดตั้งสร้างวิหารเซียนนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็องค์เทพเจ้าต่างๆส่วนใหญ่นี้จะมาจากจีนนะคะ เป็นเนื้อสำริดซะส่วนใหญ่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้านะคะ วิหารเซียนภายในกัน ภาษาไทยจะชื่อว่า อเนกกุศลศาลานะคะ เป็นชื่อพระราชทานนามไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ แหมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ แม้กระทั่งซุ้มประตูนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะเป็นซุ้มประตูมังกร สวยมากนะคะ เขาบอกว่าเป็นมังกรคู่ถวายทีฆายุกาพรนะคะ ไปค่ะ เราเข้าไปด้านในกัน เมื่อเราเข้ามานะคะ สองฝั่งด้านข้างก็จะเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เมื่อหันหลังมานะคะ เราจะเห็นกำแพง เก้ามังกรค่ะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะมืดสักหน่อย อ่า จะเป็นกำแพงเก้ามังกรนะคะ สวยมากๆ นี่ ในนี้นะคะจะมีองค์เทพเจ้านะคะ เซียนพระอรหันต์เยอะมากนะคะ เยอะมากแบบนับไม่ถ้วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาน้อมกราบ พระศรีอริยเมตไตรกันก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ ทุกท่านนะคะ น้อมกราบไปพร้อมๆกันค่ะ มาเดี๋ยวหลักๆนะคะ วันนี้จะ พาไปดูไฮไลท์ไฮไลท์เนาะ เพราะว่ามีเยอะมากนะคะ ไม่สามารถที่จะ พาไปดูโดยรอบได้แต่เยอะมากเลย ใคร วันหยุดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะ มาที่นี่นะคะ ดีมากๆเลย พระตถาคตพุทธเจ้าสามพระองค์นะคะ กราบขอพรกันได้นะคะ มีค่าผ่านประตูเนาะ ห้าสิบบาท ค่าทำนุบำรุงนะคะ วิหารเซียน นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ มากราบท่าน พระยาครุฑนะคะ ท่านพระยาครุฑ เป็นท่านพระยาครุฑคเนศวรนะคะ มากราบขอพรพร้อมๆกันนะคะ เรามาสวดนะคะ คาถาบูชาองค์พระยาครุฑไปพร้อมๆกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คะรุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพระยาครุฑ รุดรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะได้บุญบารมีนะมั่นคงนะร้างอาถรรพ์นะเจริญนะรุ่งเรือง นะรุ่งโรจน์นะเมตตาอธิธามิ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อมานะคะองค์นี้ นี่ องค์นี้นะคะ จะเป็นอาจารย์ของท่านเทพนาจานะคะ ไทอี้นะคะ นักพจน์ไทอี้ นักพจน์ไทอี้นะคะ เป็นอาจารย์ของเทพเจ้านาจา ต่อมา อันนี้ทุกท่านน่าจะรู้จักดีนะคะ เจ้าแม่ทับทิมนะคะ เจ้าแม่ทับทิม หรือว่าเจ้าแม่มาโจ้นั่นเอง ไฮไลท์ที่เชิญเจ้ามาไหว้นะคะ มาขอพรนะ เพราะปกติจะเยอะมากเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะ เจ้าแม่ซีหวังหมูนะคะ วงเบาะเนียเนี้ย กับเคารพสักการะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสำริดองค์ใหญ่ๆมาจากเมืองจีนทั้งหมดเลยนะคะ ของที่นี่ แล้วก็เป็นพระแม่ธรณีนะคะ ของคนจีน พระแม่ธรณีของคนจีนนะคะ ตีเบาะเนียเนี้ย ใครทำการค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายที่ดินต่างๆนะคะ ควรเคารพสักการะท่านกันค่ะ ส่วนอันนี้ล่ะค่ะ เรามากราบขอพรท่านกันนะคะ พระไภสัชยไวฑูรยประภาสคุรุพุทธเจ้านะคะ หรือพระยูไลนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างนี่จะเป็น เจ้าแม่พระจันทร์จันทรคันโพธิสัตว์นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระเจ้าพระอาทิตย์ สุริยคันโพธิสัตว์ค่ะ ต่อมานะคะ องค์นี้เลยค่ะ เทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ หลายท่านรู้จักกันดีนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไม่มาพามาไหว้ไม่ได้เลยนะคะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ขอพรกันได้เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในอีกค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ นี่เลยค่ะ องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ ตอนองค์นี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมโซนด้านนี้ทั้งหมด สามารถกราบขอพรได้เลยนะคะ ขอให้พระแม่กวนอิมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะคะ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ประทานพรการค้าเจริญรุ่งเรืองราบรื่นอุปสรรคมลายหายสิ้นนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกท่านนะคะ ให้อาเนียเนี้ยประทานพรให้กับทุกท่านนะคะ ด้านในนะคะจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปให้ดู สวยแล้วก็งดงามมากๆค่ะปางนี้ องค์นี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้า นี่เลยค่ะ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะคะ ประทานพรงดงามมากๆนะคะ ที่นี่พลังงานดีมากๆเลยนะคะ วันหยุดใครไม่รู้จะไปไหนนะ มาที่นี่นะคะ ได้กราบขอพรเป็นสิริมงคลนะคะ กับตัวเองกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะ และอันนี้คือด้านในสุดนะคะ งดงามมากๆ ด้านหลังเป็นกำแพงหิน แกะสลักนะคะ เป็นรูปพระแม่กวนอิมพันมือ มีเหล่านางฟ้านะคะ เหล่าพระโพธิสัตว์ สวยงามมากๆนะคะ งานแกะสลัก เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์ขอพรต่อองค์เนเนียไปพร้อมกันนะคะ นะโมไตซื่อไตปุยกิ้วโคกิ้วหลังกวงไตเหลงกำกวงซีอิมพอซาก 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 นะโมฮูกนะโมหวบนะโมเจงนะโมกิ้วโคกิ้วหลังกวงซีอิมพอซากหังจิตโตมเกียลอหัวโตเกียลอหัวโตเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตซาพอเทียงรอซิงตีรอซิงนางลีลังลังลีชิงเจกเชกใจเอียงอยู่อุยติงนะโมปอยีปอลอบี ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมกันนะคะ มาค่ะ ฝั่งขวามือนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะ ตัวเหล่าเอียกงหรือเจ้าพ่อเสือนะคะ ที่คนไทยมักเรียกว่าเจ้าพ่อเสือ ก็คือตัวเราเอียะนั่นเอง ตัวเราเอียะนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเราขอพรนะคะ ท่านก็จะ เก่งกาจในเรื่องของใครทำการค้านะคะ จะนิยมไหว้กันไม่ว่าเท่าแก่ไหนๆเจ้าสัวไหนๆนะคะ ก็จะขอพรแล้วก็ไหว้ท่านนะคะ ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จขจัดอุปสรรคทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะจะเป็น ซัมเชงเทียงจุงนะคะ เป็นปรมาจารย์ สามท่านนะคะ คือเป็นอาจารย์นั่นเอง เป็นปรมาจารย์เหล่าสอนเทพนะคะ จะมีเง็กเซียงง้วนสีเทียงจุงนะคะ ก็คือจักรพรรดิหยกผู้ปกครองแห่งสวงสวรรค์ เซียงเชงเหลงโบเทียงจุงนะคะ จะเป็นรัตนะผู้วิเศษ และไทเชงเต่าเต็กเทียงจุงนะคะ เทพเจ้าเหล่าจื้อศาสดาของลัทธิเต่านั่นเองนะคะ ปรมาจารย์ทั้งสามพระองค์ เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปอาคารด้านบน ตัวอาคารนี้จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นสามก่อนเนาะ เราดูบริเวณชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสามนะคะ อีกหนึ่งองค์นะคะ มืดสักหน่อยเพราะว่าย้อนแสงอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่พามารู้จักกัน องค์นี้นะคะ จะไม่ค่อยได้พบเห็นสักเท่าไหร่ เห็นชัดไหมเอ่ย จะเป็นเหมือนพญานาคนะคะ แต่มีปีก องค์นี้นะคะ เชอเจ้าก็รักและเคารพมากๆนะคะ ท่านคือนาค นาคกัลยาโพธิสัตว์นะคะ สามารถหาประวัติอ่านได้ เป็นนาคผู้หญิงนะคะ ย้อนแสงนิดนึงเนาะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นพญานาคโพธิสัตว์นะคะ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนสุดกันค่ะด้านบนสุดของวิหารเซียนนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ให้ผู้คนได้มากราบไหว้นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ที่กำแพงก็จะมีรูปนะคะ ประวัติของพระพุทธเจ้าและวาดได้อย่างสวยงามและงดงามมากๆเลยนะคะ จะเห็นตั้งแต่ท่านประสูตินะคะได้เป็นกษัตริย์ออกบวชทุกขกิริยานะคะ จนบรรลุธรรม งดงามมากๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระพุทธชินราชพร้อมๆกันค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมหินานาสักการเรหิอภิปูชิโต ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปสิทธิราโภชโยโหตุสัพพทาพุทธชินราชา อภิปาเรตุนะโมพุทธยะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นสองกันค่ะ และในส่วนของชั้นที่สองนะคะ ก็คือ ท่านลือธงปิงนั่นเองนะคะ ท่านลือธงปิงเป็นหนึ่งในแปดเซียนนะ เก่งทั้งการค้านะคะ การค้าขายมีศีลธรรม ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เรามากราบขอพรท่านลือธงปิงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ <coughs> โทษทีค่ะ ให้ท่านนะคะประทานให้สิ่งที่เราตั้งใจทำไว้ประสบความสำเร็จนะคะ และด้านข้างนะคะเป็น ประติมากรรมของฝาผนังคือสวยมากนะคะ เป็นแบบนูนออกมาเหมือนที่ไปเห็นที่สัวเถาเลยนะคะ งานค่อนข้างที่จะปานีตเลยช่างทำ น่าจะมาจากจีนทั้งหมด สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกันค่ะ เรามาดูบริเวณด้านนอกของชั้นสองนะคะ เดินออกมานะ เขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะคะ กันเท้าร้อน ก็จะเจอฮกลกซิ่วนะคะ ท่านฮกลกซิ่วพรสามประการจากสวรรค์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุยืนนาน ทรัพย์มหาศาล แล้วก็ ลาภยศบารมีกิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ แหม วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดอ่อนๆ ลมดีมาก เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันเลย เป็นประชุมสวรรค์นะคะ เชยเจ้าชอบองค์นี้มากๆเลย เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาดูประชุมสวรรค์ เราจะดูโดยรอบนะคะ ก็จะมีปรมาจารย์ต่างๆ มีป้ายบอกทุกอันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวล มีป้ายบอกทุกองค์เลย จะเป็นเล่าปางนะคะ พระเจ้าฮั่นเกาโจ้ นี่ พระเจ้าถังไทจง มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราดู เซ็งจุยโจซือนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ท่านโพธิธรรมปรมาจารย์แห่งนิกายเซนองค์นี้ทุกท่านพูดแล้วต้องอ๋อ ปรมาจารย์ตักมอนั่นเองนะคะ องค์นี้ปรมาจารย์ตักมอ เดี๋ยวเราไปดูโดยรอบเลย ด้านในนะคะก็จะเป็นเจ้าพ่อกวนอู เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ยังมีห้องศิลปกรรมนะคะของไทย จะมีของใช้นะคะของสวยงามของไทยด้านในเยอะมาก อันนี้จะไม่เอ่ยถึงใครมาได้มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ อ่า อันนี้เจ้าพ่อกวนอูนะคะ ทหารคู่ใจนะคะ พร้อมกับลูกบุญธรรมของท่านนั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นลูกบุญธรรมของท่านก็คือฝั่งขวามือองค์นี้นะคะ ฝั่งขวามือองค์นี้ องค์นี้จะถือเหมือนเป็นห่อหรือกล่องของขวัญอันนี้คือเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ส่วนอันนี้คือทหารคู่ใจทหารเอกคู่ไทยนะคะ แม่ทัพจิวชังนะคะกราบขอพรนะคะ อากงกวนอูไปพร้อมๆกันนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาแน่นอนค่ะ ทำกิจการการค้าสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไปค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะรู้จักดีนะคะ องค์นี้ ไต่ฮงโจซูกงของเรานั่นเองนะคะ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็จะอยู่ที่เยาวราชนะคะ มูลนิธิปอติ๊กตึง ท่านไต่ฮงโจซือกง นี่นะคะ นี่ก็คือโดยรอบเลยค่ะ นี่จะเป็นท่า ทุกคนน่าจะรู้จักดี กระบวนท่าวัดเส้าหลินนะคะ กระบวนท่าวัดเส้าหลิน กระบวนท่าวัดเส้าหลิน อ่า เดี๋ยวเรามาขอพรองค์นี้กันนะคะ ย้อนแสงไหมเอ่ย ฮวยแชเอียนะคะ เป็นเทพประจำดาวทักษิณนะคะ ก็จะขอพรในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ สอบเข้า อยากจะสอบสิ่งใดผ่านเข้านะคะ ต้องมากราบขอพรท่านได้เลย ใครดูอยู่มากราบขอพรท่านได้เลยนะคะ มือจะถือผู้การนี่ด้านล่างเป็นเดี๋ยวถอยลงมาให้เห็นใกล้ๆงดงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปประชุมสวรรค์กันนะคะ ไฮไลท์ที่ชอบมากๆของที่นี่คือตรงนี้เลยค่ะ เหมือนเป็นการประชุมสวรรค์ รายงาน รายงานต่อองค์นี้เลย มือถือลูกท้อแบบนี้นะคะ มือถือลูกท้อสวรรค์แบบนี้ จะเป็นองค์ไหนไม่ได้เลยนอกจาก เจ้าแม่ซีหวังหมู่นั่นเองนะคะ นี่ เจ้าแม่ซีหวังหมู่นะคะ เรามาขอพรไปด้วยกันนะคะ เจ้าแม่ซีหวังหมู่นะคะ เป็นเจ้าแม่ ผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์นะคะ ที่ท่านมีสวนท้อ เป็นมเหสีของเง็กเซียนฮ่องเต้นั่นเอง เดี๋ยวเราดูว่ามีใครมาประชุมบ้างนะคะ เราจะหันไปดูโดยรอบ นั่นก็คือ ท่านโป๊ยเซียนนั่นเอง มีท่านโป๊ยเซียนนะคะ แล้วก็ปรมาจารย์ต่างๆ รวมถึงเจ้าสมุทรด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยด้านหลังที่เป็นมังกร เจ้าสมุทรนะคะ ทั้งสี่พระองค์ยืนอยู่สองฝั่ง ฝั่งนู้นก็จะมีเจ้าสมุทร และก็ท่านโป๊ยเซียนนะ นี่คือโดยรอบนะคะ อีกองค์หนึ่งที่อยากให้รู้จักเลยองค์นี้ค่ะ หอเอี๊ยะฮงนะคะ ท่านหอเอี๊ยะฮงเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญหลักฮวงจุ้ยนะคะ เป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยนั่นเอง ท่านนี้นะคะกับคารวะ ใครเรียนฮวงจุ้ยนะคะ องค์นี้เลยค่ะ ปรมาจารย์แห่งฮวงจุ้ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่าคือองค์อะไรกันนะคะ ด้านในของฝั่งนี้นะคะก็คือท่านไท่เสียงเหล่ากุงนะคะ เป็นศาสดาแห่งลัทธิเต๋า ฝั่งขวามือนะคะ เป็นศาสดาแห่งลัทธิขงจื้อนะคะ คือองค์นี้นะคะ อริยเมธีขงจื้อ ส่วนด้านหนึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เห็นไหมเอ่ยย้อนแสงนิดนึงอ่ะ พระอรหันต์จี้กงนั่นเองนะคะ พระอรหันต์จี้กง ท่านไทเสียงเหล่ากุงนะคะ เป็นปรมาจารย์ของหลายๆท่านนะ ท่านก็จะเก่งกาจสามารถมากๆกราบคารวะท่านไทเสียงเหล่ากงนะคะ อันนี้เราก็ดูมาโดยรอบนะคะของวิหารเซียนแล้ว นี่ก็เราก็มาดูโดยรอบนะคะของ วิหารเซียนกันแล้วนะคะ เราจะจบคลิปนี้นะคะด้วยไฮไลท์ตรงนี้เลยด้วยไฮไลท์ตรงนี้เลยนะคะของบริเวณชั้นสอง ชอบมากๆเลยนะคะ ประชุมสวรรค์ รักมาก วันนี้พามาเที่ยววิหารเซียนนะคะ เหมือนได้มาด้วยตัวเอง ใครว่างนะคะมารับพลังงานดีๆได้ที่วิหารเซียนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ